วันนี้ติไงจะใครละ วัน
ใช่ใช่เนี่ยผมก็ขี่ผ่านไปผมเลยเอามันเข้าไป
พี่ไอ้ขี้มันเหม็นจะดึงมันตกใจมัน
มันไม่หนีบหรอกเออดึงไปเลยดึงแรง
กูกลัวงูนะมึงรู้ป่ะ
ๆเออ
มึงรู้ไหมว่ากูกลัวงูเนี่ย วิธีการล่องูมาแล้วนะครับนี่นี่ดูดูดู
เอาทำเล่นไปได้เร็ว
ดูดูนี่นี่
หายเลย
นี่เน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 ่ เน่เน่ มึงรู้ไหมว่ากูกลัวงูเนี่ย
เร็วๆเดี๋ยวรถมา
ปล่อยน้องก่อน ให้เจ้าให้
นี่ทำอะไรครับผม
วันนี้เราก็จะมารังสรรค์เมนูครับ ข้าวคลุกปลากระป๋องแล้วก็หนังกากหมูนะครับผม แล้วก็ปลาที่หนังปลาทอดของใครก็ไม่รู้เราเจอเราก็รักมาเราก็จะมารังสรรค์กันแล้วเราจะดูว่าวันนี้เมนูจะออกมารสชาติยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราก็คือวันนี้เรามีพวกกรรมการคณะกรรมการมารอชิมนะครับผมถ้าติดครับ
คณะกรรมการเป็นไงบ้างครับ
เมนูที่เรารังสรรค์มาเนี่ยให้กับคณะกรรมการได้ลองชิมแล้วครับว่าซึ่งวัตถุดิบหลักของเราคือ วันนี้ก็คือปลากระป๋องหนังหมู แล้วก็ ปลาทอดของใครก็ไม่รู้นะครับตอนนี้คณะกรรมการเนี่ยกำลังกินกันแบบอร่อยอร่อยเลยครับผม เป็นไงติชมได้นะครับผม
Okay. Yeah.